โอเค ตั้งใจฟังนะ มันอาจจะไม่ได้ยิน การสร้างชีตก็เราต้องมี Gmail ก่อน พอสมัคร Gmail เสร็จแล้ว ก็ให้ไปที่จุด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 ตรงนี้นะ แล้วก็ไปหาคำว่าชีต กดเข้าไป ทีนี้ก็จะ เป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้สำหรับที่จิ๊บสร้างขึ้นมาแล้วสำหรับคนที่มีอีเมลแล้วยังไม่เคยสร้างตรงนี้จะว่างนะคะ ถ้าเกิดจะสร้างใหม่ก็กดว่างตรงนั้น แล้วเราก็คีย์อะไรก็ไปเข้าได้นี่คือชีต ที่เป็น Google Sheet ที่เป็นหน้าตาแบบ Excel ใช้เหมือน Excel ปกติ ส่วนใหญ่จะคล้ายๆกัน นะคะ คีย์รายการอะไรก็ได้เข้าไปใช้สูตรเหมือน Excel ได้เป็นปกติเลย นะ ถ้าใครอยากจะลองสร้างก็สร้างขึ้นมาได้ ทีนี้อันนี้ลองคีย์เข้าไปนะ ทีนี้ชื่อ เราก็สามารถคลิกแล้วก็เปลี่ยนชื่อได้ที่ตรงนี้เป็นชื่อชีตนะคะ ลองเปลี่ยนดู นี้เราจะมาลองเปลี่ยนคำว่า ทดสอบกัน เป็นชีตชื่อทดสอบ ใช้เปลี่ยนเสร็จแล้ว เดี๋ยวลองไปดูกดดูว่า ชีตตัวนี้มันจะขึ้นมาไหม เราก็ไปกดตรง กรอบสีเขียวๆนะคะ เห็นไหมชีตที่เป็นชีตทดสอบก็ขึ้นมาแล้ว อันนี้คือวิธีการที่1สำหรับการสร้าง Google Sheet นะคะ ในวิธีการที่2ก็คือการสร้าง Google Sheet ด้วย Excel ข้างนอก แล้วก็อัปโหลดเข้ามาใส่ใน Google Sheet เดี๋ยวลองสร้างกันนะ ลองสร้างเข้ามาใหม่ แล้วก็เปิด Excel ขึ้นมาเลย เปิด Excel ใหม่ขึ้นมาเลย หรือใครที่มี Excel ข้อมูล Excel อยู่แล้ว ก็สามารถใช้ Excel ตัวนั้นอัปโหลดเข้าไปได้เลย อันนี้เรา ลองทดสอบดู ลอง คีย์เข้าไปนะคะ รายการวันที่หรืออะไรก็ได้ เสร็จแล้วก็เซฟ อันนี้เราลองเซฟไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะคะ แล้วก็ เราก็เปลี่ยนชื่อของมัน อันนี้เราจะใส่คำว่า ทดสอบ2 เป็นชื่อทดสอบ2นะคะ แล้วก็เซฟ เสร็จแล้วย่อเอาไว้ แล้วก็เปิดชีตเมื่อกี้ของเราขึ้นมานะ เสร็จแล้วให้เราไปที่โฟลเดอร์ข้างๆตัว A ตัว Z นะคะ เป็นรูปโฟลเดอร์ กดเข้าไป กดเข้าไปเลยนะคะ เสร็จแล้วมันจะมีคำว่าอัปโหลด ให้เรากดที่อัปโหลด แล้วก็ย่อหน้าต่างนี้เอาไว้ แล้วก็ลากExcel ที่เราต้องการสร้างเข้าไปใส่เลย มันก็จะอัปโหลด Excel ที่เราสร้างเอาไว้แล้ว รอแป๊บนึงเห็นไหมมันมาแล้วรายการ Excel ที่เราสร้างเอาไว้ข้างนอกอัปโหลดเข้ามา ก็จะได้เป็นชีต Google Sheet ที่ชื่อว่าทดสอบ 2 ที่เราตั้งเอาไว้นั่นค่ะ เราก็สามารถใช้งานได้เป็นปกติ แล้วก็มี ทดสอบแล้วก็ทดสอบ 2 ลองเข้าไปทำดู เข้าไปฝึกใช้ดู นะคะ ทีนี้วิธีการแชร์ให้เพื่อนก็กดที่แชร์ แล้วก็ ให้เพื่อนคีย์ได้ก็คลิกตรงคำว่าเปลี่ยนยืนยันตรงนี้ แล้วก็เลือกคำว่าผู้ใช้สิทธิ์อ่านก็ถ้าให้ทุกคนคีย์ได้ก็เป็น educator เลือกติ๊ก educator เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้น นะคะ แล้วก็กดแชร์อีกรอบหนึ่ง แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ ทีนี้ เราจะส่งให้เพื่อนส่งด้วยวิธีไหนก็ได้ จะส่งด้วยอีเมลหรือส่งด้วยไลน์ก็ได้ สามารถส่งให้เพื่อนได้ เพื่อนก็จะใช้ข้อมูลได้ แล้วก็คีย์งานเข้าไปได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ